สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยายณีชนบทนะคะ ตอนนี้ยังอยู่เมืองนอกนะคะพี่น้อง รายงานตัว มื้อนี้จะมาโชว์อีหยังอีกเนาะ นี่จะมาโชว์สลัดเด้อค่ะพี่น้อง สลัด กอบักใหญ่ๆเลย ช่อบักใหญ่ๆเลยนะคะ ช่อหนึ่งก็ประมาณ 60 บาทบ้านเฮาเนาะ เฮ้ย 60 บาทบ่ได้เว้ย ประมาณ 70 บาทบ้านเฮาเด้อค่ะ นั่นล่ะ เดี๋ยวนี้จะให้เบิ่งเด้อ บักยังใหญ่เด้ เขาขาย ถ้าเฮาไปตลาดเฮาจะซื้อเป็นกิโลเด้อค่ะ กิโลหนึ่ง 300 กว่าบาทเด้อ 300 400 บ่ ทุกคนนี่มันแพง พุ่นน่ะ เจ้าเบิ่งเด้อ ยายณีมาโชว์เด้อค่ะ ยายณีมาโชว์ เห็นบ่ โอ้ย บักยังใหญ่เด้ เจ้าเบิ่งแม่ บักยังใหญ่เด้พุ่นน่ะ โอ้ พุ่นน่ะ กอมันเห็นบ่ ข้อยอยากโชว์ให้เบิ่ง ข้อยบ่เคยเห็นดอกมันใหญ่ปานนี้เนี่ย ปกติข้อยอะอยู่นี่ อยู่เมืองนอกข้อยปลูกกินเอง บ่ใหญ่ปานนี้ดอกพุ่นน่ะ เห็นบ่ ไอ้เนี่ย อันนึงเนี่ย กอนึงเนี่ย ประมาณ 70 บาทมั้ง จ้ะ 70 บาท จ้ะ เห็นบ่ ซ้ำสองอันนี่ กิโลหนึ่งนั่นเนี่ย กิโลกว่าๆ พุ่นน่ะ กิโลกว่าๆ ได้ กิโลซ้ำกิโลก็ครึ่งมันนะมันสงสัยเนี่ย สองช่อเนี่ย พี่น้องเอ้ย นั่นล่ะ แต่ว่าถ้าขายเป็นกิโลนะ มันแพง กิโล 300 กว่าบาท 400 น่ะ บางเทื่อน่ะ เกาะเนี่ยเด้อ มันขายของแพงเด้อพี่น้อง พุ่นน่ะ เจ้าเบิ่งดูน่ะ มันบักยังใหญ่ยังใหญ่เลย ทีนี้เฮาไปซื้อตรงไหนฮู้บ่ เฮาไปซื้อสวนเขา มันถึงได้ถูก นี่บ่ พุ่นน่ะ ไปซื้อสวนเขาเด้อค่ะพี่น้อง มันถึงได้ถูกจังซี่เด้อ ถ้าว่าไปตลาดนี่บ่แม่นเด้อนี่ บ่แม่นเด้อนี่ แพงมาก เห็นนะ หัวนี่ก็เกือบกิโลแล้วเนี่ยพี่น้อง พุ่นน่ะ กิโลหนึ่งนี่อยู่นี่ 350 บางเทื่อ 400 เด้ แพงค่ะ แต่ที่นี่เฮาไปสวนนี่มันจะถูกประมาณ 70-80 บาทเด้อ ไอ้อันนึงเนี่ย อันนึงเนี่ย กอนึงเนี่ย มันก็มีเสียบ้างธรรมดา มันแบบเขาก็บ่ค่อยได้ใส่หยังมากมาย มันก็มีเสียบ้างแหละธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ มันใหญ่คักใหญ่แน่เด้ เจ้าเบิ่งเด้อน่ะ <laughs> เฮาก็สิมาล้าง กินกันกับลูกกับหลานตัวทีเนี่ย แม่นบ่ เอ้ย คักพุ่นน่ะ บานเทะเลอเทออยู่เนี่ย ใหญ่แท้ๆ เนาะ นี่อยู่เมืองนี่ ในนี้บ่ปลูกเอง กอน้อยๆ บ่ใหญ่ดอก ขอขอบคุณทุกคนนะจ๊ะ ที่ติดตามยายณีกันทุกคนนะจ๊ะ สวย